สวัสดีครับทานข้าวด้วยกันครับผม ผัดมาม่าครับ ผัดมาม่าใส่ถั่วงอกหรือว่าหนวดมังกร พอดีโรงครัวเขาทำ เมนูเกาเหลาลูกชิ้นวัวครับ พอดีไม่ทานเนื้อวัวก็เลยเอาถั่วงอกมาแปรรูป ผัดมาม่าใส่ไข่นะครับผมนี่ คิดว่าเยอะไหมครับเนี่ยครับกระปุกหนึ่งหมดไหมครับเนี่ย หมดไม่หมดก็ลองดูนะครับ อาหารไทยกินง่ายๆมาม่าคืออาหารหลัก แปรรูปแล้วอร่อยครับผม นี่แหละครับ โมดิฟายแปรรูปใหม่เลย เราไม่กินเนื้อแต่มันจะไม่กินลูกชิ้นติดอยู่ก็จำเป็นนะครับเพราะเราไม่ได้กินเป็นเนื้อ บางสิ่งเราหลีกได้ก็เราก็หลีก หลีกไม่ได้แล้วก็ ทำใจครับ ปงอุเบกขา ง่ายๆครับผม นี่ครับข้าวเที่ยงแต่ยังไม่ถึงเที่ยงครับ ใกล้ละ สุดยอดครับผม เพื่อนทานข้าวยังครับ นี่ครับผม อาหารชายแดน กินง่ายอยู่ง่าย กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน ทหารเขมรลำบากกว่าทหารเราเยอะนะครับ เห็นไหม กินแต่ละอย่าง ยังจะอวดเก่งอีกนะครับ หมดนะครับหมดไหม รุนนัวหมดไหม ไม่เหลือครับหิวข้าว ใช้แรงเยอะ ทำงาน เวลาทำงานไม่มีใครเห็น เห็นลงเฟซก็คิดว่าเล่นเฟซเล่นแต่ YouTube แล้วพวกเราทำงานน่ะพวกเราไม่ลงนะครับ ยอด ยอดอาหารหลัก อาหารหลัก โอเคครับผม ทานข้าวจะได้ให้หมดก่อนนะครับผม แล้วยังไงก็ฝากติดตามรับชมให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ กำลังใจแนวหน้า ขอแล้วแนวหลังอีกเพิ่มเติมด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ สวัสดีครับ